แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว USDJPY สกุลเงิน USDJPY นะครับ เรามองเห็นการฟอร์มตัวที่เริ่มจะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นใหม่กลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงให้ความสำคัญนะครับกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่างนะครับโซนแนวรับแรกนะครับจะอยู่ที่ Fibonacci 61.8 ถึง 50% โซนแนวรับที่ 2 จะอยู่ที่ Fibonacci 88.4 ถึง 78.6% กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 แล้วเราจะรอสัญญาณ PA buy นะครับ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บกำไรที่ราคา 150.419 ส่วน stop loss นั้นจะอยู่ที่ราคา 149.202 จุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USD JPY นะครับ